อุกาสะอัตโยโนพันเตอชักขมามิยถาพาเลยถามุนเถยถากุศเลเยมะยังกะลัมหายวันเตอัตโยโนปฏิคันธะอายติงสั่งไวเลยยามิเถเรปมาเถนะวารแตะเตเยนะกตังสัพพังอับปาราทังขมาริพันเตอาหารวันทามิทูระตัวอาหางวันทามิทาตโยอาหางวันทามิสัพพาโสพุทธังสรณนังกัจฉามิธรรมังสรณนังกัจฉามิสังคังสรณนังกัจฉามิ ทุติยามีพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยามีธรรมังสารนังกัจฉามิทุติยามีสังคังสารนังกัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปัตังสมมาธิยามิอัตินาทานาเวรมณีสิกขาปัตังสมมาธิยามิกาเมสุวิจฉาจลาเวรมณีสิกขาปัตังสมมาธิยามิสุราเมนะยะมัชฌาปัมมาทฐานาเวรมณีสิกขาปัตังสมมาธิยามิอุสาวาทาเวรมณีสิกขาปัตังสมมาธิยามิ อีมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุกติงยันติสีเลนะโภกสัมปทาสีเลนะนี้พุติงยันตินสมาธิลังวิโสทะเยพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆาบูชามหาโภกวะโหติโลก,กาถังอภิปูธยามิพุทธทางชีวิตตังยวนิพานังสันังขัชามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสะธรรมะสายสาเทวันุสานังพุทโธภควาเตหัมมังชีวิตังยวานิพานังสานังขัจฉามิสวาขาโตภควาตาธรรมโมสันทิติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกปนะยิโกปจตังเวสทพโววินยูหิติสังฆังชีวิตังยวานิพานังสานังขัจฉามิสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโค อุชุปฏิปันโนภควัฏโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควัฏโตสาวกสังโฆสามีปฏิปันโนภควัฏโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระเนโยอนุตรังกุญญาเกตังโลกาส,สาเตียอาหงสหธรรมเณรนเนมะสาอุทานตังเกเมกะลังอุทิตะโคราตะเสนะมะลังทานาทิธรรม อาวิธินาหิสวามุเนินโสตันเตยจตสามภวตุเตชยมังคลานิมาลาสิเลกามเภยศิณาสาภลาเตงโคลัมปนาระวกมรกามาถากายะขังขันเตสุทานตาวิธินาหิสวามุเนินโสตันเตยจตสามภวตุเตอายมังคลานินาลาคิเลงกัจฉวังอะิมาตโพตังทาวาคิดัก กรรมฐานเนวสุธาลุนันตังเมตตมุสเสกวิรินาหิตาวามุนินโตสันเตจัสอาวตุเตทยามังคลานิโอเคสักาคมเารียสุธาลุนันตังทาวันิโยอนาบัถังคุลิมาราวันตังเอเตเมสังกตมโน เอตาวามุนิโตตัาานแต่จะสามอวุตเตชัายามังขลานิขจตวานากาศอมุทะาลาังเวขาพินิยจินจจะโทละวจานังชนะกาจะมเาเถสันเตนโสปวิรินา,าหิตาวามุนิโตตันแต่จะสา อาวะตุเตทยมังคารานิสัจังวิหายมานิสัจขกวารทะเกตตงวาทาพิโรพิตาปนังอริอันทะพุตังปัญญาปฏิปัจเรตตัวชิตาวามุนิโตตันเตจตาอาวะตุเตทยมังคลานินันโทปนันเะพุชกังยิพุตังไม่เห็ ทางโผดแตนเถลละภิกษเกนะธรรมาพยันโตเอตัวะเทรอะวิธินาหิตาวาผู้นิโตตานเตจะสาภาวะโตเตอยมังคัลานิทุกขาเทิศภิกษุเกนะสุทัสทหัดถังปรัมมังเวสวดีโชติเมสิปะการพิธานังยานาคาเตอวิธินาหิตาวาผู้นิโตตานเตจะสาภาวะโตเต ขยามังคลานิเอตาเบโพธชยมังคลาอาตคาถาโยวาจโนอินาทิเนสละเตมตานทเทหิตวานะเนกวิธานิจุปาดอาวานิโมขังสุขังอธิกะโมยนัโลสปานโย สระชังสะเสนังสพันธุงรินทัง,นทงปริตานุปาวสทาละกะตัวเตียงปริตาวานเมตังสเมตตาพระธันตาอากเวิเขตตาจิตตาปริตังพระนันตัว พะเกกาเมตตารูปสิริขาราตเตจันตลิเควิมานีอิประเทศจะคาเมตารุวนาคาหเนเขหาวัตุมิเขตเตโอมมาจายันตเทวาชลาสะลตะเมยยากากรทับอันาคา เศรษฐันตาสันติเกยังวันจนังสาาัสวเมสุนันตัวธรรมะสวรรกาโลยามพระันตาธรรมสวรรกาโลยามพระันตาธรรมสวรรกาโลยามพระันตา นโมรหะตัวสามมาสามพุทธาสามะเหสิโนนโมอุตมะธรรมมาสัตวกขาตัดเสวะแตนิธนโมมหาสังขัดสาปิวิสุทธสีลสิทิโนนโมโอมาตยาลาาสารลตนาตยาสัสาทุกังนโมโอมกาเตตัสตาสวะตัวตยาสเปนโมกาลาปภาเวนวิคารฉันถูปาด อวานมโมกาลานุภาเวนสุวาติโหนุสาะปทานนโมกาลาสเตเชนมัติมิโหมิเตชาวายันทุนิมิตังอมังขลันตโยจามนาปอสกุณาตะสทาพาพาพาโทอปาปากะโหโัวโสเปนังอาการตังพุทธานุภาเวนวินาสเมน ตยันทนในมีตังอวมังหัลันตโยดามนาปอตากุณารัสสะโทปาปะโคโสตเป็นนางอาการตังธรรมานุภาเวนาวินาสเมตุยันทนในมีตังอวมังหัลันตโยดามนาปอสากุณาสัสสโทปาปะโคโสตเป็นนางอาการตังสังคานุภาเวนาวินาสเมตัว ปุเทนตยันจักุมาเอกราชาฮาเลสวานโนปตเวปภาโสตังตังนะมัสสามิฮาเลสวานนางปตเวปภาสังทยาจักวตาวิฮาเลมุติมัสสังแเยพระมนาเวทะกุสาปะรรมเมเตเมนโมเตจะมังปะไรยันตุนะมาตร ส่อโพตานังน้มาถุโพธิญาน้โมวิโมตานังน้โมวิโมติยาอิมังโสปะลิตังอัตวาโมโลตรติเอสนะอเปตยานจากุมาเอกลาชาเลสวาณนปัทเวปภาโสตังตังน้มาสามิหาเลตภาวนังปัทเวปภาสังทายาชกุตาวิหาเลมัสิมาสังเย กร, ism, ร,ร avec, ัมมนาเวรโกสาปะรรมเมเตเมนโมเตจะมังปะระยันถุนามาตโตพุทานังนามาถุพทธิยาณโมวิม no ุตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสบะลิตังกัตตวามโลอจาระตเอสนาอาปัสสนเนนาธาสสาสเนสาถุสัมมะเตอมนุสเสหิจันเทหิจารทา เอเิบริษานันจะตัดสัน,นมหเงสายจะโคติยายันเทเสสิมหาเวโลบาลิตันตามมนามะเฮงอิมาสเมงมงคลดังวานทั้งแปดทิศประสิบฐทิศละจงาอาแปนกำแพงแก้วทั้งเจ็ดจันเมืมาป้องกันหอมล้อมรอบคอบทั่วอนัตตาลราจะเสมานาเขเตระมันตาโย อนัตตาศาสตร์สาณิโพติจาระริเกเตร,รักขานตุสุรักขันตุอิมาสมิงมงคลกะวาลนางแปดเตดป้าสิบติและจงมาเป็นกำแพงแก้วัางเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอ,อบคอบทั่วอนัตตาลรจะเสมนนานาเกเตสมันตาสตโยอนัตตาศาสตร์สานิธรรมจาระปริเกเต ราค้านตัวอสุราค้านตัวอิมาตเมงมงคลจัก,กรวาลท,ทั้งแปดเตตปสิบเ่หละจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาลราจะเสม,มานาเขเตสมันตาสัตยโยขนัตสาสหัสานิปัจเจกพุทธาลบาลิกเขเต ลักขั้นตตลขันตัวอิมาตเมงมงคลจักรวาลน้งแบบเตศมาสิบตศและจงอาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาปองกันหอมลอมหอบขอบถั่วนัตตาละจะเสม,มานะเกเตอ้มมันตาสัจโยจันตาาสหัสสานิสังคัตจาละบาลิกเกเตหลาันตตสุลัขนตั <c oughs> ป่โตเมตังปราชีวินังสุกโตจิตติติตามเมตานิพพานังตุเตโตกุเตปุริยมัตเถโลกะปะปากาโลเถมมยานิปูปุริยมัตเถโลกะปะปากาโลเถมมยานิปูปุริยามัตเถโลกะปะปากาโลเถมมยานิปูปุริยากาโลเถมยนิปุมัตเถโลกะปะปากาโลเถมมยานิปู ปุญญยะมเถโลกะปะปะกาโลเถรเมยนะปุญญยะมเถโลกะปะปะกาโลเถรเมย์กบปุริยะมเถโลกะปะปะกาโลเถรเมยะนิโพนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะมาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรัโคนนยังวิรัหิงสาวิรัทาสีวิรัทาสาวิรัอิทธิโย พุทธะมานีมามาพุทธศาสวะหมเองเฮงพาพาหาหาลือล <dio> <while later S 2> ือพ <os> ุทธะมาอุดน <loo> ้โหพุทธยาเวลาเโยเวลาโคนในยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาชาสาเวลาอิทโยพุทธะมานีมามาพุทธศาสวะหมเองเฮงพาพาหาหาลือลือพุทธะมาอุดน้โมพุธยาเวลาเโยวเวลาโคนในยังเวลาหิงสาเวลาชาสีเวลาชาสาเวลาอิทโยพุทธะมานีมามาพุทธศาสวะหมเฮงเฮงมามาพาพาลือลือ พุทธามาอุนณโมพุทธายาวิรัตโยเวรโคนใยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาเวลาอิทโยพุทธสะมาณีมามะพุทธะสัตสวาโหมเฮงเฮงมามาผ่าเรื่อพุทธามาอุนณโมพุทธายาวิรัตโยเวรโคนใยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาเวลาอิทโยพุทธสะมาณีมามะพุทธะสัตสวาโหมเฮงเฮงมามาผ่าเรื่อพุทธามาอุนณโมพุทธายาวิรัตโยเวรโคนใยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาเวลาอิทโย พุทธะมานีมามะ als, เอ็งเงกาอาหารลือๆพุทธะมาอุนโมพุทธยาเวลาทยโยเวลาโคในยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาเวลาอิตโยพุทธะมานีมามะเอ็งงกพาอาหารลือพุทธามาอุนโมพุทธยะเวลาทโยเวลาโคในยังเวลาหิงสาเวลาทาสีเวลาทาสาเวลาอิตโยพุทธะมานีมามะพุทธะเอหงเฮงกาพาอาหารลือ พุทธะมาอุนโมพุทธายะวิรัตโยวิเรโคนายังวิลหิงสาวิรัตสาสิวิรัตสาสาวิราอิตโยพุทธะมานีมามาเฮงเฮงมามาผาผ่าลือลือณโมโพธิสัตโตอันติอ้คันติมายะอิติภคะวานโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภคะวานโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภคะวา ภุตากาโมและเพบุตตังธนกกาโมและเพรธนังอธิกายเยกายายายาเทวานังเฟียตังสุตวาอิติปิโสภัควายามาราชาโนอิติปิโสภัควายมาราชาโนอิติปิโสภัควายมาราชาโนท้าเวสวุวรรณโนมรณังสุข,ขังอรหังสุกโตนโมพุทธายะใหยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวานังสุจาศพังรัสสังเยปิวิงสุนันลาสภา อันหังกาลาทโยพุทธ,ธาอัสวีสตินายกามะตะเกเตมุนิสลาสีเส,ส,สพุโทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตม,มหังอุเรสภะกุณากะโลหะทะเยเมอนุรุโตสารีปุโตจะทักคีเนโกนัญโยปฏิภาคัสมิงโมกคันลานโนจาวามะเกทักคีเนสาวเนมหังอสุงอนัน,นทนลาภุโรกัสโปจามาหานโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปฏิภาคัสมิงโยกโมกคันลานโนจาวามะเกโมกคันลานโนจวามะ โสมัยหังวัฒนธราสิกุณากรโรปุโนอังคุริมาโลจุอปาลีนันทศิวลีเถราบัญจายเมชาตานราเติลกรรมมะมะเอเตสิีติมหาธิไลตัมมันโตที่นรักษาชาลันตาศิลเตชนะอังคังเมสุสันติตารัตนางผุลโตอาสิทธคีเนเมตสุจักังทคชักคงบาโตอาสิวเมียงคุณิมาละกังขันธโมราบริจันจาตนาเตศุสุจักังอาการเสด็ันธนางาติเสสาบากาลสันติจา ชินานานาวัลสัญยุตาสารปาการลังตาวัตปิตาจันทาไฟรัตนตุปัทวาอาศัสาวิรยังเงินตุอนันตติยะเตยสาวาตโตเมสกินเตน่าฉันทาพุทธปัญเชลีชินาปัญชลามาชั่งศิษยมะเห็นนัตตังมหิตลเลธาปารีสุมานสัพเพยาปุริสารภาเอเจมันโตสุโกโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปะคาโวธรรมานุภาเวนาทิตาลีสังโก สังฆานุภาเวนะที่ตันตาราโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามีชินะมันชะเลติเตกิมชายชิวนะำมอแต่ซื้อแต่ฟูเดงนี้เป็นไส้นี่ก็คงแต่งโยหรืออะไรกะโวอะไรนู่นนู่ตาณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสานณโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสานณโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กินุสัตระมานวราโหสุิยังระมุลจาสิสังวิขารูปวะคิมนุพิโตวติทสิเตตถาถาภเมภะเลพุทธาชีวันโตนัสุขังลพเพพุทธาคาถาโนเจอมุนเจยะสุริยันติกินนุสัตระมานวราโหจันทังกมรุลจาสิสังวิขารูปวะคิมนุพิโตกินกิตศิเตตถถาเมภะเลพุทธาชีวันโตนัสุขังละเภพุทธาคาถาโนเจอมุนเจยะจันทิมันติ สิทธิพุทธังกิตจังมามะผู้คนไหลมานะชาริติสิทธิทำมังกิตจังมามะข้าวของไหลมานะชาริติสิทธิสังฆังจิตตังมามะเงินทองไหลมานะชาริติชิมพีมหาลพังพระวันตุเมสุสุสังอัหังพระกวาสุสุสังอัหังพระวาสุสุสังฆังผังพระกวะณโมตัสสะพระกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะพระกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะพระกวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามามาติกายามีวันชัยมนาเสวัสดีลาภโหนโมุตายะณามีมามหาลาภอิติพุทธศาสุวรนณังวะตังวะพีชังวามณีวะพีชังวะอัฏฐังวะปัฏฐังวาเอหิเอหิอาคัตเฉยยะอิติมีมานะมามีหังณามีมามหาลาอิติพุทธศาสุวรนณังวะรัตตังวะมามมณีวะพีชังวะอัฏฐังวะปัฏฐัง วาเอหิเอหิอาคัตเฉยยะอิติมีมามามมีหังนะมามมีมามหาลาภาอิติพุทธัสสตุวรนังวารัชะตังวามณีว่าพีชังว่าอาาาัตถังว่าปัตถังว่าเอหิเอหิอาคัตเฉยยะอิติมีมามามมีหังโอมหาลาโพโชขวัตตังเอหิจงมาธนปาตังมากรรม,มายังอังคโตปาลติโยว,วันทิตวาหะมามีหัง นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสระสะมังคะลันเจนโวโรกุตระธรรมมาจตารโลจมหาทิปาปัญจมุธามหาวุณีเตปีตกาธรรมะขันทาจักามาวจาราเทวาปัญจทัสสาภาเวตพังทัสสะมังศีละเมวจารเตลุสะลูกตังคานิปฏิหารัญจาทวาทัสะเอกะเมลุสลา อัฏฐะทาเวจันโทสุริโยตถาสตาสามโพชังคาเจวะจัตุทัสจจกกวัติจักรเอกละสาวิสุราชาสัพเพเทวามังปรยันโตณิเพชคงอรหังสุกโตภคะวาโมสิพุทธสังอรหังสุกโตภคะวาพุทธปิอิสาวาสุอรหังสุกโตภคะวาถาโสมะอุอรหังสุกโตภคะวา ยพระอุหมะอาหังสุกโตพระกวาอมภพิคเนศสวนเสรษที่บันเสที่เมมหาราโพธุติยามปิดพระวินิกฐานสวนเศรษฐีบันเสริฐเมมหาราโพธุิยามปิดพระพิคเนศสวนเศร็ฐีบันเสที่เมมหาราโพการเยนวาจัยวัตเตจสาวาชินาราชาพุทธลูปังสิริตมาริเปกตักกะราเชนักตังนัมามีหังพุทธังอรลัทนานังธรรมังอััทนานังสังขังอรลัทธนานังชินาราชา พุทธังรูปังอราธานานังพุทธังลาบมานะชาลิติธรรมังลาบมานะชาลิติสังฆังลาบมานะชาลิติอออะมณโมพุทธายะพามานะอุก,กาสนะถุปสิทธิเมอิติปิโสภคะวาอิติปิโสวิเศษีอิเสเสพุทธนาเมอีอิเมนา,นาพุทธังโสอ,อิอิโสตังพุทธปิติ อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมียีเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมียีิมนาพุทธังโสีอิโสตังพุทธปิติอินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะเฮนะหาประศก์ที่มาสีกาที่นั่งหัวเราะให้ดังอุขิตตะขัด หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทักคนรักทั้งเมืองพาณนิชจะพาไปค้าขายสามเดือนได้เริ่มเป็นเศรษฐีอุคิตรคักอุคิตรคักอุคิตทคักณโมตัสสะพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะวะโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสนามาพะทะนามาณะนาโกนากะกกอนากะนะอะกะอัง นามาพะทาตมานะอะนกอนะกะกอโลอะนอะกะอังนามาพะธาตมานะอะนกอนะกะกอโลอะนาอะกะอังนัโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมหานุมานังพุทธพระพักานังพุทธทางอัมโนพุทโธกินนางจะปากลังจึงมาบังกายาทำมังกินโนธรมัธโมอัมนางจะมาปลังจึงมาบังกายาสังฆามอัมโนสังโฆกินนางจะมาปลังจึงมาบังกายา สัมเพชนาพระโหชนะเตชะเนสุนเนมะลุวิเลนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอรหังกำหลังพุทโธเท้าเวสวรนโนพุทโธอรหังกรรมโตเมตังกรรมพันธนังชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดพุทโธอรหังกำหลังพุทโธเท้าเวสุนโนพุทโธหังกรรมโตเมตังกรรมพันธนังชีวิตตังให้ไปกโมโอนังกรรมนังชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด พุโทโธอรหังหลังพุโทโธเทวสุวรรณูพุโทโธอร่ังกรรมตเมตัมงกรรมพัฒะนั่งชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตสุขยาณจงให้ผุดไปเกิดอิท่าคามาอิทิเจตสหาหาหุธันะฮะใหสามารสสาขาดาเทวมนุษย์น,รรนั่งพุทโธปะกวาติชเตม อยิยาโตหางพังแค่นี้อริยายาชาติยาชาโตนาพิชานามิสัจจิตจปานาังชีวิตตาโวโลเปตาเตนะสัจเจนะโสต,ติสตเตหนสุสัพพทาโพตชังโคสติสังขาโตธรรมานังวิยทยโยตถาวิริยามปิติปสติโพตชังคาจตถาปะเลสัมมาทุเปกะโพชังคาสัตเตเดสัพพัสสินา โอ้ยนาสัม,มทัทคขาตาพาวิตาพระหุรีกตาสังวตาติอภิญญาญาณิพานายจะโพธิยาเอเตนสาัาจวัตเจนโสติเตหนุสสะปทาเอกสมิงสมัมเยนาโธโมคารานันจกัการสปังขีลาเนทุก,กิเตทิตตวาโคจังเคสตัเทสยิเตจตังอภินันทิตาวาโลคา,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 ามุจจิงสุตังขันเอเอเตนสัจวัตเจนโสติเตหนุสสะปทาเอกทา,ทาธรรมราชาปิเคลานเย นะครับพิริโตจุนทัตเถลตันเยวะพระนาเปตวาสัทธาหลังสัมโมทิตวาจะอาภาธาตมหาวัฏฐาสิทานโสเอเตนัสจวัเจนโสตเตหนุสัปปทาพะหีนาเตจะอาภาราตินานนำปิมเหสินางมัตตาขาตติเกเลสีอาวะปัตานุปัติธรรมตังเอเตนัสจวัเจนโสตเตหนุสัปปทา นะาชาริเตสังชาลิเตนะชัยเอะเรนสักพุทธศาเรนสักพุทธศาเรนสักอนุญาตานุประเมนาปีญาตานุปนนีนาปียัสานุาปันนีนาเปนามามัฒานังนสังสีโมสังส,ส,สีโมนาสิโมนาสังโมนาสังสีนอุทกามมาอาโุอานามามัฒานังสังสีโมสังสีโมนาสิโมนาสังโมนาสังสีนาุะกามมาอาโออานามามัฒานังสังสีโมสังสีโมนาสิโมนาสังโมนาสังสีนาุะกามีมาอา อิมินาสกาเลน่พุทธังอภิปุญญาเมฆอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปุญญาเมฆอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปุญญามิอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพุทธาพระกวาตังสังนะเลยมิสวากาโตพระกวาตาธรรมโมธรรมังนัมสสะมิลูกปฏิปันโนสาวกสังโฆสังฆังนัมมามินูกโมพุทธายะ นามาพุทธะตัพะอุณโมพุทธญาณามานามโมญาณามรูปอิติปัลามิตาติงสายสัพพัญญุมังกาตาโพธิมนุปโตอิติปิโสเตโมอิติปัลามิตาติงสายสัพพัญญุมังกตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสอเตเนโมอิติปัลามิตาติงสายติสัพพัญญุมังกตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสอเตเนโมอิติปัลามิตาติงสายสัพพัญญุมังกตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสอเตเนโม อิติปัลมิตริงใสสัพันยุะกะตาอิติวนตุอิติปิโสะโมอิติปัลมิตริงใสสัพันญุบะกะตาอิติโพธิมนุวัตตอิติปิโสนะโมอิติปัลมิตริงใสสัพันยุบะกตาอิติโพธิมนุวัตตอิติปิโสนะโมอิติปัลมิตริงใสสัพันยุะกตาอิติโพธิมนุวัตตอิติปิโสนะโมอิติปัลมิตริงใสสัพันุบะกะตาอิติโพธิมนุวัตตอิติปิโสนะโม อิมินาบุญญกัมเมนะเขาเด่นในสายกุศลพลบุญให้คุณมีดามันนายติการทั้งหลายสัมมนาชีพามีทักเลือดลินลาพระยินตาฟ้าพระโคดมพระพรหมมีฤทธิ์พระอาทิตย์พระจันทร์พระเพชรจุลูการพระมาตุลีพระกรุงพระรีพระภูมิเจ้าที่แม่สื่อพันจิตพระพูสต่างเที่นธรรมข้าพระเจ้าในเกิด2องุศธศาสนาแม่พระคงคาหลาแม่เพิงแม่พระายายุราชาเวสุวรรณชาจตุโลกบาลทั้งสี่ในสมุหปัญชีตัวข้าพระเจ้านี้ด้กระทำปิดแต่ขอแผ่ส่วนสิล กระแผ่าาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายสังเวสีทั้งหลายพุธทธังช,ชั่วนันตังนั่งชั่วนันตังอีทางเมยายตินังหัวตุสุกิตาหัวตุยาละย,าายองฟองชิสุนขนเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายสังเวชิ้งสายให้แม่ให้ตากับยายเจ้าจที่ทางนัที่นี้แม่ชีเทอยู่ในสังเวอาจาันใจให้ตอ่อเก่ง ให้ประจันวังกางนะพูดพระหาตุพระสุน์อสาวทิศปราหมณ์หให้รพรปพิคันเนรให้เสดาประจำตัวพระเจ้าเขาช่วยดึงสุขการสุขการเขนในพุทธึงแพ่ทางทิศเถิดท่านทั้งหลายท่าทุกขอยท่านจนฉันทุกท่านอย่างยิ่ง ทุกาปัตตาจเนทุกขาปยาปัตตาจเนปยาโทกาปัตตาจเนโสกาอุนดุลาเพปิปาริโนเอตาวตาจาเมิยิสัมปตังมุญญสัมปตังอาเพเทวานนโมทันตุสัพสัมปสิสุริยานานังทันตุสภังสัพตาอาวนาวิจตานันสุเตวากาตา พรเพุทธพระลาปตาปเจกาณตยังพลังอรหันตานันจะเตเชนละขังผันตาอิสาภโสโซสมบัติสวกาโตปะควาตารมุนรามี